ระบบสารสนเทศ คือการรวบรวมประมวลผลกลั่นกรองข้อมูลต่างๆ ให้น่าเชื่อถือ และสามารถนำข้อมูลที่ประมวลผลแล้วไปใช้ประกอบการตัดสินใจ เพื่อช่วยในการสรุปผลในเชิงบริหารขององค์กรได้ ระบบสารสนเทศประกอบไปด้วย ข้อมูลคือข้อมูลดิบที่ยังไม่ได้ผ่านการประมวลผล บุคลากรคือผู้ที่จะนำข้อมูลดิบที่ได้ไปประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน คือขั้นตอนการนำข้อมูลไปประมวลผล ให้เกิดเป็นสารสนเทศที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ เทคโนโลยีสารสนเทศ คือเทคโนโลยีในการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการรวบรวม การจัดเก็บ การประมวลผล และการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศอย่างมีระบบ และเทคโนโลยีสารสนเทศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศมีความสำคัญมากต่อองค์กร ระบบสารสนเทศ คือระบบงานที่นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาทำหน้าที่ในการรวบรวมประมวลผล จัดเก็บ และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากสภาพแวดล้อม และการปฏิบัติงานขององค์กร เพื่อให้ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์สูงสุดสนับสนุนในการบริหารและการตัดสินใจในองค์กร
ระบบสารสนเทศสามารถแบ่งได้ตามประเภทการนำไปใช้งานได้ หก ประเภทหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง Expert System เป็นระบบสารสนเทศที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกลุ่มผู้ใช้งานของผู้บริหารระดับสูง เป็นความพยายามที่สร้างระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความสามารถเทียบเท่าหรือมากกว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ การศึกษาจะไม่ค่อยนำมาใช้กัน เนื่องจากระบบที่ทำการพัฒนาได้ยากมีราคาสูง สอง Exclusive Information System จะมีความคล้ายคลึงกับ Expert System มาก เพียงแต่ Exclusive Information System จะลดระดับความสามารถ โดยจะนำข้อมูลที่มีในอดีตมาเป็นตัวชี้ที่จะทำการตัดสินใจของผู้บริหาร Decision Supporting System เป็นระบบสารสนเทศที่ทำหน้าที่เสมือนเจ้าหน้าที่ที่คอยเสนอทางเลือกหลายทางให้แก่ผู้บริหาร Management Information System ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เป็นระบบที่ช่วยในการจัดการด้านข้อมูล ข่าวสาร ภายในองค์กรจะเน้นที่การจัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูลเป็นหลัก หน้าที่สำคัญที่สุดของระบบนี้คือ สามารถทำการสรุปข้อมูลต่างๆ เป็นรายงาน Official Information System เป็นระบบที่ช่วยสนับสนุนการทำงานในการปฏิบัติงานประจำวัน เช่น การทำรายงาน การทำบัญชี การทำแบบฟอร์มต่างๆ เราจะเห็นว่าระบบ โอ ไอ เอส จะเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมากกว่าที่จะพัฒนาขึ้นมาใช้กันเองในองค์กร ตัวอย่างของระบบงาน โอ ไอ เอส ที่เห็นชัดที่สุดได้แก่ Microsoft Office Transaction Processing System คือระบบที่ทำหน้าที่เป็นตัวนำข้อมูลดิบที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการประมวลผลเข้ามาสู่ระบบตัวอย่างเช่น การลงทะเบียนต้องมีซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการกรอกข้อมูลเข้ามาในระบบซอฟต์แวร์ นั่นถือเป็นระบบ ที พี เอส
ระบบสารสนเทศทั้ง หก ชนิด จะสนับสนุนการจัดการในแต่ละระดับต่างกันไป ซึ่งการจัดการในแต่ละระดับก็จะเป็นการบริหารงานของทุกแผนก เมื่อนำระบบสารสนเทศเข้ามาสนับสนุนการทำงานแล้ว จะทำให้การทำงานของทุกแผนกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ระบบสารสนเทศทุกชนิด ไม่ว่าจะอยู่ในการจัดการระดับใดก็ตาม ล้วนมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดเตรียมสารสนเทศที่เป็นประโยชน์และตรงกับความต้องการของผู้บริหารในทุกระดับหรือแม้แต่พนักงานระดับปฏิบัติการในระดับล่างให้ได้มากที่สุดขอบคุณค่ะ